คึกคักค่ะคุณผู้ชมนักวิ่งจากทั่วประเทศร่วมงาน Phrae Night Run 2025 วิ่งชมเมืองแพร่ยามค่ำคืน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์กระตุ้นเศรษฐกิจและพัฒนาการตลาดท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่ค่ะ ที่สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติร9จังหวัดแพร่นายคุณากรคชหิรันรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะเป็นประธานเปิดกิจกรรมวิ่ง Phrae Night Run 2025 โดยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัด ขออภัยค่ะร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของจังหวัดแพร่ในฐานะศูนย์กลางการท่องเที่ยวและด้านนันทนาการของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือสามารถสร้างโอกาสและสนับสนุนการเติบโตของอุตสาหกรรมกีฬาของจังหวัดแพร่ได้อย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นรูปแบบการวิ่งแข่งขันในช่วงกลางคืน Super Fun Run ระยะทาง 7 กิโลเมตร ผ่านเส้นทางเมืองเก่าแพร่ ซึ่งเป็นเมืองโบราณที่มีชีวิต แบ่งการแข่งขันออกเป็น 6 รุ่นอายุชายหญิง โดยมีนักวิ่งเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 1,000 คน บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก มีทั้งนักวิ่งมืออาชีพและนักวิ่งสมัครเล่นจากทั่วประเทศเข้าร่วม พร้อมเพลิดเพลินกับเส้นทางวิ่งที่ผ่านจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของเมืองแพร่
นอกจากนี้ค่ะภายในงานยังมีกิจกรรมเพ้นหน้ากิจกรรมเวิร์กช็อปและมุมถ่ายภาพสุดเก๋ให้กับนักวิ่งและผู้ร่วมงาน งานนี้ค่ะจัดขึ้นในเดือนแห่งความรักเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพของทุกคนอีกทั้งยังเป็นการเฉลิมฉลองให้กับสมรสเท่าเทียมส่งเสริมความเท่าเทียมและการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ